มาหา เฮ้ย มาหา โอ๊ยไม่มีอะไรจะฉี่แล้วมั้ง เลิกยกขาฉี่ได้แล้วอายเขา โอ๊ยตายแล้วไปฉี่เขาไม่ได้นะลูก เฮ้ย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  มาหา มาหามีคนบอกว่าเจ้าของลงแล้วมันจะลงนี่เท้าดิฉัน ก่อนอื่นแนะนำก่อนสองคนนี้คือเพื่อนดิฉันค่ะ คนนี้ชื่อนางอ่องนะคะคนนี้ชื่อคุณเคซีนะคะแนะนำน้องหมาของไอก่อนน้องหมาของไอเนี่ยชื่อมหาคนนี้เนี่ยเป็นคนตั้งให้คือตอนนั้นเนี่ยเราก็จะแบบว่าน้องพี่อยากได้ชื่ออะไรที่แบบเข้าใจไหมคนเลี้ยงหมาชื่อหมามันต้องแบบนำโชคเว้ยมันต้องเฮงมันต้องดีอะไรเงี้ยพี่อยากได้ชื่ออะไรที่มันแบบดีๆเลิศๆอะไรเงี้ยแล้วหมาตัวเก่าของเราอ่ะอีกตัวหนึ่งชื่อมายารัศมีเพราะว่าเป็นหมาตัวนางร้ายก็เรียกว่านางมายา
มาหยา
เขาก็เลยตั้งให้ว่าเป็นมหาเพราะว่ายิ่งใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยยิ่งใหญ่พอไหมคะพี่นางบอกตอนที่ตั้งชื่อให้ก็เลยชื่อมหานะคะตัวนี้ชื่ออะไรคะแนะนำตัวสิ
ครับอันนี้ชื่อไอน์สไตน์นะครับผมเพิ่งอายุได้ห้าเดือน
ทำไมถึงต้องชื่อไอน์สไตน์ไม่ทราบคะ
คุณแม่คุณแม่เห็นเห็นรูปก่อนที่จะมาแล้วผมฟูๆหยิกๆอะไรอย่างนี้หน้าตาเหมือนอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็เลยแบบเออคุณแม่บอกหน้าตาดูไม่ค่อยฉลาดถ้าถ้าตั้งชื่อไอน์สไตน์จะได้ฉลาดฉลาด
อ๋อ อ๋อ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อจาว่าค่ะ เป็นตัวเมีย
ทำไมถึงชื่อจาว่าคะ
คือที่บ้านอ่ะ ถือเคล็ดมากว่าต้องตั้งชื่อหมาขึ้นต้นด้วยจอจาน
เพื่อ
จริงๆ ไม่รู้นะ
ไม่ทราบว่ามีญาติคนไหนจำชื่อจอจาเหรอคะ
แล้วเสร็จฟาร์มที่ไปเอาหมามาชื่อจาว่า ตั้งตามเขาเลย
มึงไม่คิดอะไรเลย แล้วตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาโชว์ skill ค่ะว่าหมาแต่ละนางเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างอ่ะลองดู มาหา มาหา เฮ้ย
หนี
ฉีกแล้วอะไรกันนะโอเคต้องมีขนมล่อ
เฮ้ยขนมรอปุ๊บตัวนู้นไปก่อนเลย
ฉันเรียกตัวโน้นอยู่มาหา มาหา มาหาขนม มาหา เฮ้ย ไม่ได้เรื่อง โอ๊ยโอ๊ยมาหาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาหา มานี่ดิมาโชว์สิ มาหา
<laughs>
โอ๊ยไม่มีอะไรจะฉี่แล้วมั้ง เลิกยกขาฉี่ได้แล้วอายเขา
Java
เอาโชว์ก่อนเลยอะ
Java Java sit
เอ้ย
Java hand hand Java another hand yes
มาหาเซ็ต อ่ะนี่ไงเซ็ตแล้วเซ็ตอ่ะ
ได้แล้ว
คอย มาหาโอเค
โอเค I'm fine sit
พี่รอ
I'm fine sit.
นี่ของเล่นน้อง
ไอ้ อะไรอ่ะ
มาหาไปหาที่ฉี่เหรอ
ก็คือได้ออกจากนอกบ้านภารกิจเดียวที่มันอยากทำคือฉี่ก็จะยกขาฉี่ทั้งๆที่มันไม่มีอะไรจะออกแล้วมัน มันคือความสุขของแกหรือไงฮะนางมหา มาหา ทำอะไรอีกอ่ะเอออีกเหรอ มาหามันไม่มีอะไรอึแล้วแกไม่ต้องพยายาม เนี่ยคือจะพยายามฉี่พยายามอึทั้งๆที่มันไม่มีอะไรออกแล้วมันก็จะพยายามอย่างเงี้ย ถ้ามีเพื่อนแบบสมัยเด็กๆเลยอ่ะมันก็จะตกใจมากว่าฮะอีอภิษมึงเลี้ยงหมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบดูไม่ใช่คนที่จะแบบมีความอ่อนโยนในการเลี้ยงเลี้ยงหมาอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ดีวันหนึ่งมันก็รู้สึกว่าแบบ เออมันอยากมีอ่ะแล้วก็รู้ด้วยนะว่าความรับผิดชอบเวลาที่มีแล้วมันจะเป็นยังไงแต่เราก็รู้สึกว่าใจมันอยากมีมากอยากได้มากอ่ะตอนนั้นไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเรื่องการดูแลเราเองก็ต้องตื่นมาเก็บอึเก็บฉี่ก็คือว่าก่อนออกจากบ้านสมมติแบบเราต้องออกเจ็ดโมงเราก็ต้องตื่นเผื่อ เวลามาให้เขาสักแบบสามสิบนาทีเพราะว่าเก็บอึเก็บฉี่ให้อาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่แบบไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนเงี้ยเมื่อก่อนก็จะไปได้เลยแต่นี่ก็ต้องแบบเอ้ยไม่ได้ต้องเอาน้องหมาไปฝากก่อนหรือแบบทำอะไรก็ต้องคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยได้รับความอ่อนโยนมาค่ะหลังจากที่เลี้ยงหมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอะค่ะ เฮ้ยไปแล้วไปขี่เขาไม่ได้นะลูก
เอ้า
เฮ้ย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  มาหา สปีชีส์
อย่ามาทำเล่นตัวได้ไหมกระแดะทำไมต้องเหมือนแม่เลย
นี่ นี่ถ้าเป็นแม่แกเนี่ยถ้าเป็นแม่แกเนี่ยกระโจนใส่แล้วนะ
ถ้าเกิดจะฝึกน้องนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาน้องทำเนี่ยเราจะถือของรางวัลให้น้องได้ชิมก่อนแล้วเราลองสั่งสั่งแล้วทำให้เขาดูนะครับแล้วก็พอถ้าเกิดเขาทำได้เนี่ยเราก็ให้รางวัลเขามันจะเป็นการจดจำน้องอีกทีหนึ่งว่าน้องจะจดจำว่าน้องถ้าน้องทำแบบนี้น้องจะได้รางวัล
มาหาแยกไม่ออกเลยมาไหนมาจริงมาปลอม
ไม่เอาจาว่า no จาว่า no
โอ้ยมันลงไปเล่นว่ะไม่เล่นนะ
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ no
ร้อนเหรอครับ
โอ้ยร้อนเหรอ
ไม่ได้นะ
เอาเอาเอาเห็นไหมเห็นไหมเข้าด้านข้างอย่างที่บอกจริงไหม ก็เข้าไม่เป็น เนี่ยเข้าด้านข้าง ยังไม่เคยทำใครท้องสำเร็จเลย
ไปเข้าไป
อ่ะลงไปอ่ะมามาเอาไม่ลง
แต่ว่าอย่ามาอย่ามาเยอะ ไปลงไป
แล้วบ้าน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  กลัวกลัวกลัว กลัว มาหาแกเดินเป็นปะเนี่ย
เข้าไปแล้วจ้าว่า
นี่เกิดอะไรขึ้นกับมหาฮะ ฮะช็อกเหรอ
นิ่ง นิ่ง
ช็อกเหรอมหา ไปลุยวิ่งวิ่งวิ่งไปบอกบ้าน ดูดิมาเข้ากล้องเอง ก็คือว่าตอนนี้มีภารกิจมี mission เกิดขึ้นคือ มันมีบ่อโคลนใช่ไหม เขาบอกว่าบ่อโคลนเนี่ยมันจะช่วยให้หมาเนี่ยรู้สึกว่าผิวกระชับเต่งตึงเหมือนมนุษย์เนี่ยแหละนะคะ แล้วก็มันจะช่วยเรื่องแบบว่าหมามันจะ relax มากเวลาที่มันได้เล่นโคลนอะไรอ่ย่างเงี้ย
ใช
ก็มาดูกันว่าหมาของแต่ละคนเนี่ย มีตัวไหนจะลงโคลนก่อนกัน คือห้ามไปปล่อยในโคลนนะ เราต้องหลอกล่อจนกว่าดูซิว่าใครจะลงโคลนก่อนคนนั้นชนะ ผู้ชนะจะได้แบบว่าเอาหมาเนี่ยไปทำสปา หมาใครไม่ชนะก็เอาน้ำเอาน้ำลาดๆตรงแถวๆเนี้ยแหละ
ได้แค่อาบน้
หมามึงน่าจะชนะออก หมามึงคึกมาก
ไอน์สไตน์คงจะต้องเป็นกองเชียร์เพราะว่าเด็กเกินไปครับตอนนี้เห็นเขาบอกไม่รู้เหมือนกั
อ๋อ
ำพาไปเดินดูก่อน
น ยังไม่ค่อย
เออ
เผื่อ
ไปไหนยังไม่ค่อยกล้าเดินไปไหนเลยเนี่ย
เขากำลังสับสนว่าหญ้าคืออะไรคะ
แต่ในชีวิตเมื่อกี้ลืมเลยอะว่าพวกเราก็เคยแบบว่าใช้หมาเป็นตัวล่อคือคิดว่า แก
เอาหมาล่อไป
เอาหมาเอาหมาไปที่นี่ผู้ชายเยอะ
มั่นใจลูกเราขนาดไหนครับ
มั่นใจ เออไม่มั่นใจเลยค่ะเพราะว่ามันไม่ชอบอะไรแบบเละๆอ่ะ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะยอมลงหรือเปล่าหรืออาจจะยอมลงต้องล่อต้องล่อ
เออเออเออโอเคไปเริ่มเลย
โอเค
เออมันขี้กลัว แต่ว่ามากับแม่มา
พอเข้าปุ๊บผมจะจับเวลานะครับ
แกจะลงนะ
แต่ว่ามานี่มาแต่ว่า
ลงเองเลย หนึ่งนาทีสี่วินาทีครับ
นี่สนุกวะเนี่ย เละแน่จ้าว่า โอ้โหเละไม่เหลืออะไรเลย
ตัว ขึ้นได้ไหม
โอ้โหโอ้โหไปขึ้นข้างหลัง
โอ้ขึ้น แสดงว่าติดใจ
แล้วเรา แล้ว ลงมา
อันนี้เป็นน้ำกรอง
ขอบคุณค่ะ นึกว่าอาหาร
อ่า มา ถึงตาพี่มาหาแล้วไป
เมื่อกี้จาว่าใช้เวลาไปหนึ่งนาทีสี่วิครับ
โอเค
ให้ตามพี่มาหาก่อน
ตาพี่มาหาต่อนะ
พี่จะว่าอย่าไปลูกกับน้องเขานะตัวอยู่เลอะ
โอเคครับ พร้อมครับจับเวลา จับเวลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวเราไปสิ มาหา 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 มาหามาหาอยากทำสปาไหมลูกมีสปาด้วยเร็ว เอ๊ะ มาหา นอนสบายใจไปเปล่าวะ พี่มาหาจะลงมาแล้วจะลงมาแล้วจะลงมาแล้ว มาหา เฮ้ย พี่มาหา เหมือนมามาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็นอนสบาย
เห็นไหมเจ้าของพาลงครับ เจ้าของพาลง เพื่อมาหา
มาหา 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 มาหา
ลงผิดบ่อ
ไอ้ลงแล้วไอ้ลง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 ไปสิลงหัว
ไปไหน
ไปไหนอะ อ๋อ โอ๊ยมาหา มาหา มาหา จะว่าจะว่าเรา มานี่มา มานี่มา มีคนบอกว่าเจ้าของลงแล้วมันจะลงนี่เท้าดิฉัน อ่ะแต่ว่า คือมาหาไม่ลงอ่ะแต่เขาบอกว่าแบบว่าปอมมันเป็นหมาแบบ สำอางอะไรอย่างเงี้ยเคยพาไปว่ายน้ำ ก็คือไม่ขยับตัวเลยเลยคือแบบ ไม่ชอบไม่ชอบเปียกไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแบบดูดิแล้วนอนแบบเหมือนมาพักพักตากอากาศอ่ะ เขาให้แกมาทำภารกิจ ฮะ ลงต่อแล้ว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 อ่ะไหนไหนก็ไหนไหนคือภารกิจนี้เหมือนจะไม่ยอมลงเพราะฉะนั้น ไป ลงเลย ลงเลยคือห้ามไปปล่อยในคลองนะ
พอแล้ว
เฮ้ยมันไม่ชอบจริงๆอ่ะ ยังไม่ถึงสามวินาที ดูดินอนขึ้นมานอนต่อ คุณชายคุณชายเขาแบบไม่ชอบอะไรเลอะๆอ่ะ ไอ้ว่าการเลี้ยงหมาก็คือแบบหมาคือเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ดีที่สุดของเราอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันรู้นะว่าเรารู้สึกอะไร ในวันที่เรามีความสุขมันก็แบบสนุกมีความสุขไปกับเราแต่วันที่เราเศร้าอ่ะไอ้หมามันก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราคนหนึ่งได้ ไม่รู้สิเราว่าบางทีเราอาจจะต้องการคนรับฟังแต่ไม่ต้องการคนแบบว่าพูดกลับมาเนาะซึ่งหมาเนี่ยมันสามารถรับฟังเราได้อย่างดีนะเวลาที่เราเล่าเรื่องอะไรให้มันฟังอะไรเงี้ยมันก็แบบนั่งฟังคือจงรักภักดีไอ้ว่าหมาเป็นสิ่งหนึ่งที่ ข้อดีของมันคือจงรักภักดีเป็นเพื่อนที่แบบไม่หักหลังเราคือหมา นี่ก็ทำสปาเสร็จแล้วนะคะหอมมากก็คือวันนี้ก็พาหมามาปล่อยพลังแหละเพราะว่าอยู่บ้านใช่ไหมมันก็แบบไม่มีอะไรให้ทำแล้วการที่ได้แบบว่ามาเจอเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยมันก็เป็นการที่แบบว่าหมาได้แบบรู้สึกปลดปล่อยและนี่นะคะก็เป็นอีกมุมหนึ่งของไอซ์นะคะในการที่แบบว่าเวลาเล่นกับน้องหมาอยู่กับน้องหมาจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนก็แบบไม่รู้อะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็ยังมีความแบบเอ้ยเยยเยยเยยอะไรเงี้ยแบบไม่ได้แบบอ่อนโยนมากแล้วมาหาเขาเป็นหมาที่แบบเหมือนเราอ่ะชอบเล่นแบบ กลางๆไม่รุนแรงมากแต่ก็แบบว่าเป็นคนที่แบบ เออกลางๆไม่แรงไม่ซอฟเกินไปอะไรเงี้ยก็เหมือนเจ้าของอะค่ะ
อันนี้คือโกหกนะคะ สร้างภาพอยู่
ฝากติดตามคลิปหน้านะคะว่าแบบว่าเออจะพาไปทำกิจกรรมอะไรแต่ที่แน่ๆนะคะก็แต่ละคลิปเนี่ยก็เป็นการที่แบบได้รู้จักตัวตนของไอมากขึ้นนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยค่ะเย้